สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำข้าวจี่อยู่นะคะเนาะ ข่อยกำลังเฮ็ดข้าวจี่ให้แม่ใหญ่กินใช่ไหม <laughs> เราจะทำข้าวจี่ให้แม่ใหญ่อยู่นะคะเนาะ ตอนนี้ก็จะมาทาไข่ใส่ข้าวก่อน กำลังจะทำข้าวจี่ให้แม่ใหญ่อยู่ แม่ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวข้าวจี่นะคะ อยากกินข้าวจี่ข้าวใหม่นะคะนี่เพราะเป็นข้าวเก่าเด้อข้าวใหม่เด้อพี่น้อง สีสันน่ากินมากนะคะ เดี๋ยวทาไข่ก่อน เดี๋ยวทาไข่ก่อนพี่น้อง ทาไข่แล้วก็จะเอาไปไปย่างอีกรอบหนึ่งนะคะดูสีสวยไหมเอ่ยโอ๊ยเงียบหมดแล้ว หายหมดแล้วนะคะนี่เดี๋ยวทาไข่ก่อน ไม่ใหญ่ว่าไม่ใหญ่อยากกินข้าวจีนะคะสาวยินก็จัดไปนะคะ คุณว่า ทำข้าวจีให้หน่อยเห็นไหมสาววินก็ทำข้าวจีนะคะ เราก็ลองทำดูนะคะ ข้าวจี่แบบมีไม้นี่เคยไปกินอยู่อำเภอวานอนนะคะเนาะ มันจะอยู่ตรงที่เรารอรถพอดีนะคะ แต่อยู่บ้านสาววินบ่เคยมีดอก เพิ่งแต่ทำนี่แหละ เคยกินอยู่นั่นพอดี เอารอบเดียวพอนะคะในทางไทย เพราะว่าเหมือนกับว่า โอเคแล้ว โอ้ยสอนว่าเป็นตาเลยไหม มันเป็นสอนตัวนี้มันเป็นอีหยัง เป็นส้มนะคะมันตักยากมาก อุ้ยน่ากินไหมเอ่ย ว้ายสีสวยน่ากินมาก เบิ่งพี่น้องถ้าเขาจีถ้าใครข่อย เหลืออีกอันหนึ่งนะคะยังไม่ทำเลย สีสวยน่ากินมาก ไฟมันแก่ไปหรือเปล่า โอ้ยขอยเบื่อซ่อนได้บัดนี้ ซ่อนมันตักมาได้ไหมมันเป็นซ่อมนะคะไม่ใช่ช้อน อึด ว้าสีงามขนาดพี่น้อง น่ากินมาก แต่ไม้ตัวนี้ทำไมสั้นจัง โอ้ยขอจิตท่าจังไดแล้วบัดนี้ อุ้ยสีน่ากินมากเลยเดี๋ยวมันจะสุกแล้วแล้วก็ค่อยทำไป ทำทีละไม้ดีกว่าเพราะว่า เรากลับไปทานอุ้ยลวงแล้วล่นแล้วไป มันกลับหน้ากลับหลังอยู่ไหม สีสวยน่ากินมากนะคะ เอฟ ซี มาดู งามบอไปแต่แสบบอ ป๊าดนี่เขาจีทาไข่นะคะ ทาบอทัวเลย อุ้ยไปแต่แสบบอพี่น้องเบิ่งดูนี่ อุ้ย น่ากินมากๆทำข้าวจี่ทาไข่ให้แม่ยายนะคะ ลูกสาวคนสวยทำข้าวจี่ให้แม่ใหญ่กินนะคะแม่ใหญ่ก็สิกินอยู่ตัวเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวจี่ทาไข่นะคะเนาะ นี่ อ๋อแต่เสียบบ่พี่น้องขั้นหัวหัวอยู่ น่ากินไหมเอ่ยปะนะ โอ้โหสีเหลืองมากเลย บ่ได้เอาไข่ไก่ไข่อุ้ย ไม่ได้เอาไข่ไอ้นั่นใส่นะคะนี่เอาแต่ไข่ไข่แดงนะคะไม่ได้เอาไข่ไข่ขาวไม่ได้ใส่โอ้ยสีเหลืองงามขนาดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิสุกแล้วล่ะตัวนี้นะคะเราทำไม่ทันนะคะเนี่ยเพราะว่า มันจะไหม้ก่อนแล้วก็เลยทายังไม่ทันเหลืออีกอันหนึ่ง ทิ้งไว้ก่อนอู้แต่เสียบบ่พี่น้อง เวิร์ดสาววินเฮ็ดกอจี้ก็เป็นเด้อค่ะเด้อสีเหลืองอุ้ยหุยอยู่แหม ปาดปาดบ่ธรรมดาตัวนี้ แล้วอีกอันหนึ่งยังไม่ทาสี ยังไม่ทาไข่นะคะ แต่ตัวนี้มันสุกแล้วมั้งนี่ใช่ไหมปาดแต่แซ่บบ่พี่น้องอู้หูน่ากินมากๆมาน่ะส้มเจ้าของได้เนี่ย ส้มเจ้าของนะคะเนาะผู้ใดมาจากกินมากินข้าวจีเด้ออยู่บ้านสาววินเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ข้าวจีท่าไข่เด้อค่ะเด้อ แต่แซ่บบ่ตัวนี้ก็สิสุกแล้วตัวนี่ พ่อใหญ่เพิ่นอยากกินข้าวจีนะคะก็เลยสาววินจัดไปนะคะเนาะเคยไปซื้ออยู่อำเภอว่านอนเนี่ย เขาทำเป็นไม้ไม้เป็นอะไรแต่เขาเฮ็ดงามก็สาววินอยู่ดอก สาววินก็จะทำขี้ร้ายอยู่นะคะเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะน่ากินมากๆเห็นไหม นะ ปอด นะไม่ไม่ได้ไหมนะคะนี่เหลืองโอ้หอยพอดีกินเลย <laughs> เหลืองอุยหุยพอดีแซ่บใช่ไหม ไผโทรมาเนาะคือเว้าน้ำเขามวนแท้ จังแม่นบ่แค่ ไอ้คนนั่งเฝ้าก็ซอ ทั้งท่ามือถือทั้งจ้าทั้งอือจังเฮ็ดงอจอ พ่อหลักพี่น้อง เดี๋ยวเด้อสาววินสิเอาข้าวจีไปส่งแม่ใหญ่ได้อบัดนี้สุกแล้วเนาะแม่นบ่ข้าวจีไปให้แม่ใหญ่ก็เด้อ จากโมงจากง่ามเรานี่บ่ลูก ไปค่ะ เราไปส่งข้าวจีแม่ใหญ่นะคะนี่ป้าสีเหลืองงามอีหลีเลยพี่น้องเบิ่งดูนี่ งามบ่ เราไปส่งข้าวจีแม่ใหญ่นะคะเนาะเฮ็ดข้าวจีแล้วแล้วเด้อคอยไปส่งแม่ใหญ่กำลังย่างไปอยู่ดิฮอดแล้วนะคะเนาะ โอ้ยเรากำลังกินข้าวพอดีเลยนะคะ สีสวยน่ากินมากเลย ไปฮอดพ่อใหญ่ก็กินบ่ได้เดี๋ยวมันฮ้อนเดี๋ยวสาววินต้องรีวิวก่อน <laughs> นี่คือบ้านพ่อใหญ่นะคะนี่เนาะ อันนี้คือบ้านพ่อใหญ่เด้อค่ะเด้อเอาส่งข้าวจีนะคะ นี่บ้าน นี่คือบ้านอันพ่อใหญ่นะคะนี่บ้านพ่อใหญ่เด้อค่ะเด้อ นี่บ้านพ่อใหญ่นะคะเนาะ ป๊อดมีหมามาวิ่งลัดเลยค่ะนี่ไอ้ไอ้ถุงไอ้ถุงเงินมารับโอ้โหสีเหลืองน่ากินมากๆนะคะรีวิวก่อนแต่ก็เสียไปให้ก็ต้องรีวิวอันนี้มันไม่ได้ไหมนะคะมันเหลืองอ้อยๆพอดีเลยนี่ แห้มๆไหมคะเหลืองงามอาราม สวยงามอารามตาจริงๆนะคะนี่ ป๊าดพ่อใหญ่ยังไม่ได้กินหรอกมันห่อน ให้สาวินรีวิวก่อนจักบาท <laughs> สาวอินกำลังรีวิวมาไปขึ้นเฮือนกัน อย่าขโมยรองเท้าไปนะไอ้คิงคองโอ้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  พุดาปื๊ด เสียวว่าพี่น้อง โอ้ยเรากำลังกินข้าวพอดี แม่ยายกำลังกินข้าวอยู่ นี่นะคะ
พวกมันบาโทรศัพท์เหรอ
ดู ดูหนูได้ข้าวจีนานไงข้าวจีเข้ามาอย่างดีนะนี่ซิมเบิงคนละไม้นะคะ
ไอ้ยาบริเป็นเอาคางเอา
อีกแล้วพ่อก็ได้ตีอีกแล้ว
เอาคางใช้ ตะแกรงนะ
นี่ไงพ่อใหญ่ก็ได้กินไม่ให้ยังกิน
นี่เรา
ไม่หาป่ากินด้วยแซ่บนะ
หนูจะกินปิ้งปลา
ยังไม่ได้กินบริในแม่ขัวไข่หน่อยนึงเห็นบ่นะ
ยัง
ป่าตอง
เพิ่งเฮ็ด
ไข่แล้วได้การได้เด็กนะ
เออไข่เป็ดนะ
หน่วยใหญ่ได้ปีนี้นะ
อืม
นี่ค่ะ
มันใกล้ๆ
พ่อใหญ่ก็ได้กิน ปั้นข้าวจีสาววินละเดิมที่สาววินเอามาส่งแล้วนะคะ ปากกะชิเมื่อวันนี้ชิเมื่อกินข้าวตอนนะคะ ยังหนูเพิ่งทำได้สองอันเอง แซ่บอยู่บอก
ยังไม่ได้กินเลย แซ่บอยู่บอกเขาถามนะ แซ่บ
ไม่ใช่นะ
อ้าวอีกแล้วพ่อบอกว่าไม่แซ่บนะคะ โอ้ยทำยังไง เอฟ ซี วันนี้ตายแล้ว บ่แซ่บนะคะ <laughs>
เอาเขา
มีอะไรไหม
เอาเขาเขาจะนี่
เออแซ่บ
ใส่น้ำมัน
นั่นแม่บอกว่าแซ่บอยู่นะคะ แต่พ่อใหญ่บอกว่าบ่แซ่บนะคะ
ใส่น้ำมันหมูแต่ว่าของยานะ เขาเอาน้ำมันหมูจะนำ
โอ้ยเขาใส่กะทิได้พ่ออันนั้นน่ะ
เขาจะคั้นจะกันเลย
อืมเอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะคะ
มันจะหน่อยห้า หกโมงพอหน่อยขอยา